สนธิไล่ลงนรก ฮุนเซนเดือดประกาศศัตรู ในการประชุมวุฒิสภาของกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาได้กล่าวสุนทรพจน์ช่วงหนึ่ง โดยพาดพิงถึงนายสนธิลิ้มทองกุล อดีตแกนนำพันธมิตรว่า นายสนธิเป็นศัตรูของชาติกัมพูชา เพราะมองว่าชาวกัมพูชาเป็นศัตรูตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบัน นายสนธิลิ้มทองกุลคงไม่เคยรู้มาก่อนว่า ตอนนี้ฮุนเซนอาจจะลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ฮุนเซนยังคงมีอำนาจอย่างมั่นคงในกัมพูชา โปรดอย่าเข้าใจผิด ฮุนเซนยังไม่ได้สูญเสียอำนาจ คุณต้องรู้จักตำแหน่งเตโชที่พระมหากษัตริย์มอบให้คุณ อย่าเย่อหยิ่งกับกัมพูชา อย่าดูถูกกัมพูชา ฮุนเซนกล่าวทิ้งท้ายว่าเขาปกครองและมีส่วนสนับสนุนกัมพูชามาเป็นเวลากว่า 47 ปี และนายสนธิควรจะรู้ว่าเขาเป็นใครกันแน่ ขณะที่ก่อนหน้านี้นายสนธิได้เดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาล เพื่อยื่นหนังสือ 6 ข้อเรียกร้องต่อรัฐบาล พร้อมประกาศว่าถ้ารัฐบาลทำตาม 6 ข้อเรียกร้องนี้ไม่ได้ ก็ควรให้ทหารออกมาและประกาศกฎอัยการศึก นายสนธิกล่าวด้วยว่าเขมรมันละเมิดข้อตกลงไปกว่า 400 ครั้ง ประเทศไทย รัฐบาลไทย นั่งใบ้แบะแบะ เราไม่ได้คลั่งชาติ เราไม่ได้ต้องการรบกับใคร แต่ผมเชื่อว่าคนไทยไม่กลัวเขมร และผมเชื่อว่าทหารไทยไม่กลัวทหารเขมร และเราจะร่วมมือกันเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทย แล้วไอ้ฮุนเซนให้ลงนรกไป ช่างหัวบุญคุณ น้องตู่สวนพี่ฮุน ตอนหนึ่งระหว่างสมเด็จฮุนเซนกล่าวปราศัยในการประชุมวุฒิสภาของกัมพูชา ได้พูดพาดพิงถึงนายจตุพรพรหมพันธ์ อดีตแกนนำนปชว่า ถึงนายจตุพรซึ่งเคยลี้ภัยในกัมพูชา และตอนนี้ร่วมมือกับสนธิ โปรดใจเย็นกว่านี้หน่อยน้องชาย ตอนแรกคุณเป็นเสื้อแดงวิ่งหนีมาลี้ภัยที่นี่ ตอนนี้คุณเริ่มโจมตีกัมพูชา โปรดใจเย็นกว่านี้หน่อยน้อง คุณรู้ถึงความสามารถของฮุนเซน คุณเคยลี้ภัยกับผม ผมให้คุณกิน ผมปกป้องคุณ ผมก็บอกว่าที่ผ่านมาเรามีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ได้รับการปฏิบัติจากสมเด็จฮุนเซนอย่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน รวมกระทั่งดูแลเพื่อนน้องพ้องพี่ที่ดีต่อกัน แต่ว่าเรื่องแผ่นดินนั้นมันเป็นข้อยกเว้น ซึ่งแต่ละคนต้องทำหน้าที่เป็นคนละเรื่องกับเรื่องส่วนตัว คือในช่วงของการลี้ภัย ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ลี้ภัย เพียงแต่ว่าไปเยือนในสถานะขณะนั้น เมื่อถามว่าสมเด็จฮุนเซนพยายามจะทวงบุญคุณหรือไม่ นายจตุพรตอบว่าไม่เป็นไร ผมก็ทำหน้าที่ของผม ผมก็ระมัดระวังเรื่องการใช้ภาษา เมื่อเวลาพูดถึงสมเด็จฮุนเซน เพราะมีมติที่ดีต่อกันอยู่มาก โดยส่วนตัวไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเรื่องของการทำหน้าที่คือ ถ้าเราแยกเรื่องการทำหน้าที่ในชาติบ้านเมืองไม่ได้ ตนก็เหมือนคนขายชาติ เราก็ไม่ควรที่จะเกิดมาเป็นคนไทย